สวัสดีจ้า
ดีจ้า
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่หมอชิด2กำลังจะไปที่จังหวัดตากกันตัดภาพ เย่ถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่แม่สอดจังหวัดตาก
หนาวมาก
นี่ หนาวกว่าที่คิดมาก และสมาชิกของเราก็มีซึ่ง
เน็ตครับ
เย่
อามครับ
เย่แล้วก็ปงจะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกันที่มุลาอิกัน ซึ่งมุลาอิก็เป็นขุนเขา เขาเรียกว่าเป็นขุนเขาแห่งศรัทธา ข้างบนมุลาอิมีเจดีย์ที่บรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าอยู่ เป็นที่ที่แบบค่อนข้างจะมีกฎเยอะต้องกินเจอะไรอย่างนี้ ซึ่งมุลาอิอ่ะตั้งอยู่ที่รัฐกะเหรี่ยง DKBA ของประเทศพม่า ซึ่งตอนนี้วิธีการเดินทางของเราคือเรานั่งบขสมาลงที่แม่สอดจังหวัดตาก เรานั่งบขสมาตั้งแต่ประมาณ3 ทุ่มจนตอนนี้เรามาถึงแม่สอดตอนตี
แต่เรา
5แล้วจากนั้นเดี๋ยวเราต้องนั่งรถ2แถวไปที่อำเภอพบพระเพื่อข้ามฝั่งไปประเทศพม่า
นี่ตอนนี้เราก็รอคนหารรถไปกับเรา แล้ว
ยังถึงแล้ว อันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านมอเกิดไทยเรียบร้อยแล้ว
ใช่เรารอรถมารับเราเพื่อจะไปมูลอี
จุดนี้ก็คือเป็นชายแดนระหว่างประเทศไทยกับพม่า ซึ่งเดี๋ยวจะมีรถขับพาเราข้ามไปฝั่งนู้น ตอนนี้เราได้มาอยู่ที่ผู้ประสานงานการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ลุงจ่าหายสายป่าแตนคือถ้าเกิดเราจะไปที่มุลาอิเราก็ต้องติดต่อผ่านทางลุงจ่าแล้วเขาจะพาเราไป
ใช่แล้ว
ซึ่งเมื่อกี้ขามาเราก็เหมาสองแถวกันมา
ตอนโทรมาลุงจ่าบอกว่าหนาวแต่ไม่หนาวขนาดนั้น
ว่า แล้วตอนนี้หนาวขนาดไหน
ดูเอาชุดมา
<laughs> เป็นเสื้อบางๆ
ใช่หนาวมาก
ตอนนี้ก็คือเราทำธุรกิจเสร็จยัง
กินกาแฟบ้างกินกาแฟภารกิจไม่กินแล้ว
ขี้
Next station คือขี้ในป่า ขี้บอกว่ากูยืนขี้
ฮะ
ยอมใช่ป่ะแต่กูไม่ถนัดกูเอาขาค่อมเงี้ย
แล้วเดี๋ยวนะถ้าเกิดวัตถุมันตกจากที่สูงอะเวลาโดนน้ำมันจะกระจายแรงขึ้นนะ แล้วมันไม่กระจายเหรอ
ไม่ เย่ขึ้นรถกันดีกว่า
ข้างไหน ตอนนี้ก็ข้ามฝั่งมาแล้วเรียบร้อย ก็คือนี้คือเรานั่งกับโฟวิวมาถูกไหม
ใช่แล้ว
ก็จะมีนั่งข้างในได้3 คน แล้วก็มีนั่งข้างนอกอีก
8 คน
จำนวนมหาศาล ซึ่งที่นี่ก็คือฝุ่นค่อนข้างเยอะ
ส่วนเรา
ต้องมีหน้ากากปิดหน้า ลองดูต้นไม้ข้างทางจะเห็นเลยว่าไม่มีโอกาสได้สังเคราะห์แสงอีกแล้ว เพราะว่าโดนฝุ่นบังไว้หมดแล้ว
อันนี้ที่เหี่ยวตายไม่ใช่ไม่มีน้ำนะ
ไม่มีแสง ตอนนี้เราก็มาที่จุดแวะพักจุดแรกก็คือหมู่บ้านจันทะ
หมู่บ้านกะเหรี่ยง
ซึ่งก็จะมีของขายเต็มไปหมดเลย ซึ่งจุดนี้เหมือนจะเป็นจุดสุดท้ายที่จะมีอาหารจะมีเนื้อขายแล้วนะ นี่รู้เปล่าว่าธงนี้คือธงอะไรที่เขาปักอยู่
ธงชาติ
<laughs>
ธงชนเผ่า
ไม่ใช่ เฉลยคือธงของศาสนาพุทธที่เป็นของฝั่งพม่า
จริงป่ะ อ๋อ
ศาสนาพุทธของฝั่งไทยอ่ะจะเป็นสีเหลืองและเป็นธรรมจักรใช่ แต่ฝั่งพม่าจะเป็นแบบเมื่อกี้ อันนี้เราก็ถึงจุดที่2แล้วที่เขาจะให้หยุดพัก ชื่อว่าทีโพมู ตรงนี้ก็คือเขาจะให้มาชำระล้างร่างกายอาบน้ำได้ อันนี้คือไม่ได้โอเวอร์
โอ้
<laughs> ไม่ได้
จริงๆถนนเรียบมาก
ลองนั่งนิ่งๆสิ สงสัยว่าเน็ตมันหลับจะยัง
เรามาถึงแล้ว
กับจุดที่จะให้เดินขึ้นเขามูลาอิ
ใช่
แล้วตรงนี้ก็คือ
คือ
ฤาษีมูลาอิ ให้ไหว้สักการะก่อนขึ้นยอดเขามูลาอิ เอาเน็ตบังเต็มจอเลยเน็ต เมื่อกี้เราก็ได้ไปไหว้ฤาษีเรียบร้อยแล้ว เท่าที่กูอ่านมาตำนานก็คือฤาษีเขาเป็นคนไปเอาพระเกศาธาตุมาจากชมพูทวีป แล้วก็ไปประดิษฐานบนยอดของมูลาอิ
ที่เราต้องเดินขึ้นไปอีก
นั่นเอง
ตอนนี้ก็ต้องกดเงิน
มีให้กดเหรอ
เห็นเขามีธนาคาร เฮ้ย ไม่ใช่ ธนาคาร
ตอนเช้า
เราขึ้นรถมาตอนประมาณ 8:30
ใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงกว่าปะ
โดยประมาณ
ใช่ในการเดินทางมา
แวะด้วย
มีแวะพักมีอะไรด้วย
แวะหลายที่ด้วย ก็คือทำอะไรก็ทำให้เสร็จที่ตรงนี้ เพราะว่าหลังจากเดินขึ้นบนละอีแล้ว ข้างบนจะไม่มีห้องน้ำ
The real ป่า
ใช่
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาส่องความน่ารักของสาวพม่ากันนะครับ นี่ครับแฟชั่นนะฮะ ไปแล้วนะครับสาวๆเดินไปแล้วนะครับ
เดี๋ยว ซึ่งข้างบนนี้ก็คือเขาจะเริ่มกินอาหารเจกันละ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นโรงทานนั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็คือเราจะกินฟรี ก็คือถ้าเกิดคนที่ชอบกินผักก็น่าจะมีความสุขกับการกินอาหารเจที่นี่ งั้นยกหน้าที่รีวิวอาหารเจให้กับเน็ตกับอาร์ม
วันนี้เราจะมารีวิวอาหารเจ local food นะครับ อันนี้หน้าตาเหมือนแกงไตปลาเลยกลิ่นเหมือนน้ำพริกเผานะฮะ
เป็นไงครับ
ก็ถ้าเลือกได้ก็กินอย่างอื่นดีกว่าครับ ต่อไปครับรูปร่างเหมือนผัดฟักทองนะฮะ เพชรฟักทองนั่นแหละ
ไม่เผ็ดมัน
แต่ว่าดีกว่านี้
แต่กูชอบอันนี้นะเผ็ดดีแล้วเป็นไงมั่งคุณกินมาม่า
ก็คือมาม่าเจ
อ่ะรีวิวผักหน่อยนิด
ยากกูละอันนี้ดูเล็กๆดิ
อ่ะมะเขือ
มะเขือ อันนี้จะกินเพื่อท่านผู้ชมนะฮะ
ไม่บ้วนนะ เป็นไงรสชาติ
ก็เหมือนเดิมครับกินได้ก็กินอย่างอื่นดีกว่า
มีอะไรที่เนี่ยมันกินได้บ้างไหมเนี่ย
อันนี้มาถึงขนมนะครับก็หน้าตาก็
ไม่กินอย่างละครับ
เหมือนกับสาคูอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นแครอทหรือเปล่า <laughs> แต่เราจะชิมให้คุณดูนะครับ
เฮ้ยมีคำสองมีคำสอง
เอ้ยมีคำสองว่ะ
เหมือนเป็นผลไม้อ่ะไม่ใช่แครอทสักอย่างหนึ่ง
มะละกอปะ
ประมาณมะละกอประมาณ
ขนมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นเทียนเทียน
น่าจะแบบอบควันเทียนเหมือนกันนะไม่หรือว่าตรงเนี้ยที่เขาเผาอยู่เนี่ย
ไม่
อันนี้เหรอโอเคได้เวลาเริ่มเดิน ซึ่งที่นี่ก็คือมีกฎข้อบังคับค่อนข้างเยอะอยู่เนาะ ทั้งแบบต้องกินเจ ต้องสำรวมห้ามผู้ชายผู้หญิงเดินใกล้กันห้ามผู้ชายผู้หญิงนอนเต็นท์เดียวกันอะไรเงี้ย ถึงแล้วอันนี้คือบนยอดเดี๋ยวให้ดูวิวรอบๆ เราไปหาที่กางเต็นท์กัน หลังจากกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปไหว้พระธาตุมุลาอิกันโดยการขึ้นไปบนพระธาตุมุลาอิมีกฎก็คือเวลาถ่ายรูปห้ามเท้าสะเอวนั่นเอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปพอถึงจุดนี้เราก็ต้องถอดรองเท้าแล้วก็ต้องนุ่งสลงด้วยแล้วก็เดินใช่ไหมอาม
ใช่เย็นมากพื้นเย็นมากมีพลังเลย
<laughs> พื้นเย็นเรามีพลังเหรอ
ใช่
อันนี้เขาแกล้งคนถ่ายรูป แต่ความจริงอะ เหนื่อย <laughs> หยุดพักอยู่นี่ไงเราก็มาถึงเจดีย์แรกแล้วนี่ไงมีน้ำให้กินน้ำ เหมือนเขาขอพรเราให้ยก คือแบบเอ้ยเนี่ยแข็งแรงเห็นไหมพร้อมเดินต่อแหละ
ตะคริว
<laughs> ตะคริว เดี๋ยวตะคริวมาเลยเหรอ อันนี้ก็คือกำลังจะขึ้นไปยอดเจดีย์ยอดที่2ซึ่งยอดที่2อ่ะก็คือแค่ผู้ชายเท่านั้นที่ขึ้นไปได้ผู้หญิงอาจจะขึ้นได้แค่เจดีย์แรก
เขาเหนื่อย
ไม่ใช่
เป็นธรรมเนียม
เป็นกฎของเขา จากตรงนี้เราต้องรีบเดินกลับไปเต็นท์ของเราซึ่งอยู่เต็นท์ของเราอยู่ตรงนู้น
อันชี้ให้ อยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวทำลูกศรให้แล้วก็ส่วนเรา อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบทำเวลา
ตก แล้วก็ต้องเดินต่ออีก
ไปลุย กลับมาแล้ว
อาทิตย์จะตกแล้วนะครับ
ดูพระอาทิตย์หายไปแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายอาทิตย์หน่อยครับทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนมาก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าขึ้นมาแล้วมันก็ไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้เนาะเป็นไงบ้างรีวิวของวันนี้หน่อยปองแต่ขึ้นมา
หนาวจริงๆ
ใช่จริงๆไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้เนาะ
ใช่ลุงเขาบอกหนาวแต่ไม่หนาวขนาดนั้นนี่ก็เป็นช่วงที่ได้ใช้ไขมันในร่างกายให้เกิดประโยชน์
ใช่
นะตอนนี้เราก็อยู่ในเต็นท์เรียบร้อยแล้วข้าวเย็นของเราก็คือ เต็นโรซ่าพร้อมทานก็คือฉีกแล้วกินได้เลยโดยที่ไม่ต้องอุ่นหรืออุ่นก็ได้อร่อยดีเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่อย่างใด
แต่ว่ามีเขายี่ห้อเดียวที่ขายของเจ
แต่มียี่ห้อเดียวที่ขายของเจแล้วไม่ใช่ผักดองและเป็นซองกินได้ก็คืออันนี้โอเคเราก็เลยซื้อข้าวจากข้างล่างมากินกับนี้ เราจะมารีวิวกันว่าเป็นยังไง
กลิ่นหอมอยู่
ชิม
ใช่แล้ว
อร่อยไหม
อร่อย
มันก็ใช้ได้เนอะไม่ใช้ได้เย็นไปหน่อยอร่อยเลยแหละ
อย่าลืมนะสำหรับใครที่มามุลาอิแล้วหาอาหารเจไม่ได้ โลซ่าพร้อมกินหมี่กึ่งพะโล้พร้อมกินทันทีเพียงฉีกซองไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่อย่างใด
แต่ว่า
แต่ว่า
ถ้าโรซ่าเห็นก็เข้าได้นะครับ
<laughs> เช้าวันสุดท้าย หนาวมากๆ
นี่ครับอุณหภูมิล่าสุดนะฮะที่14องศานะครับ
หนาวไม่ว่าหรอกลมมันแรง
feel like ศูนย์อ่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้ว ลมแรงมากเลยอะ ไม่มีจะพูด <laughs> เหนื่อยแล้ว
แม่บอกให้ออกกำลังกายไม่เชื่อแม่เหนื่อย
<laughs> จริงจุดนี้ก็คือเป็นจุดที่เขาบอกว่า เป็นจุดที่ชาวกะเหรี่ยงพุทธกะเหรี่ยงคริสต์แล้วก็ชาวพม่าสู้รบกัน แล้วตรงเนี้ยเขาบอกว่าจะมีกับระเบิดที่ยังอาจจะเก็บไม่หมดเวลาเดินต้องระวังหน่อย <laughs> ไม่แต่ทางที่เดินลงตรงเนี้ยได้อยู่แล้วไงแต่แบบฝั่งนู้นอะไรเงี้ยอาจจะมีต้องเดินระวังระวังหน่อยแล้วถ้าเดินตอนเนี้ย ลำบากมาก ก็ ตอนนี้ก็มาถึงข้างบนแล้ว เป็นไงบ้างครับ
ฮะเหนื่อย
<laughs> กลับมาแล้วครับกลับลงทานที่เดิมและ
ที่เพิ่มเติมคือทุกคนกินมาม่ากันหมดแล้ววันนี้
และตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรถกลับไปที่บ้านลุงจ๋าที่เดิมแล้วก็รอบนี้เราไม่ได้นั่งในกระบะแล้วเรามานั่งท้ายกระบะแทน โอ้โหหน้าจอ ถึงแล้ว
นี่เราก็อยู่ที่ชายแดนไทยพม่าแล้ว
ถ้าเกิดข้ามสะพานนี้ไปเราก็จะไปอยู่ที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ถึงฝั่งไทยแล้ว
เร็ววะ นี่กี่ชั่วโมงอะมาถึงเนี่ย
3 ชั่วโมงโอเคเรียบร้อยตอนนี้อยู่ที่ไหนเอ่ย
บขส.ขนส่งแม่สอด
ตอนนี้หลังจากที่ลงมาจากมุลาอิเราก็อาบน้ำเรียบร้อย
ใช่แล้วก็ไปกินบุฟเฟ่ต์ เพราะเราหิวมากจากการเดินหนึ่งวันที่ผ่านมา
ตอนนี้ก็เย็นแล้วเตรียมตัวขึ้นรถตอน2 ทุ่มกลับกรุงเทพค่าเดินทางที่เราขึ้นมุลาอิเราจ่ายให้ลุงเขาไปเท่าไหร่นะ
ใช่ ขึ้นคนละ700 บาท
700 บาท
เพราะเราไม่กินข้าวเขาอ่ะ
มี2 ราคาก็คือราคาที่ไม่กินข้าวคือ700
ใช่
บาท และราคาที่กินข้าวอ่ะ
ราคาที่กินข้าว1,300มีอาหารเลี้ยง
ใช่
4 หรือ 5 มื้อนี่แหละ
ก็เลือกได้อย่างของเราก็คือเราเลือกที่จะไม่เอาข้าวแล้วก็เอาขึ้นไปเองก็คือพะโล้เจใช่ป่ะค่าใช้จ่ายจริงทริปนี้ใช้ค่าใช้จ่ายน้อยเนาะ
ฮัลโหล สองแถวที่เราไปบ้านลุงจ่าก็
อุ้ย มึงพิงขนาดนี้เลย1,500ไปกลับคนละ250เป็นไงบ้างกับมุลาอิรู้สึกไงบ้าง
สนุกนะคุ้มข้างบนสวยมากถ้าให้มาอีกก็มา
คือสวยอะสวยกว่าทุกที่ที่เคยไปมาณปัจจุบัน
ใช่อากาศดีมาก
หนาวมากเป็นที่ที่เดินง่ายนะเอาจริงเดินขึ้นไปไม่ไกลมากประมาณ1 กิโลเมตรกว่าแต่ทางอาจจะแบบแอบชันหรือแอบลีดนิดหน่อยก็เดินง่ายเอาจริงแล้วข้างบนคือมีเน็ตด้วยมีสัญญาณของไทยอ่ะทั้งที่อยู่ฝั่งพม่าใช่ป่ะแล้วก็ไปไกลด้วยแต่มีสัญญาณเน็ตของไทย
ใช่ แต่ต้องไปอยู่บนยอดนะ
แต่ว่ามันจะไม่ได้มีตลอดเวลานะมันจะแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายอะไรเงี้ยได้เล่นเป็นเวลา
ได้เล่นทุกๆ15 นาที15 นาที
ใช่เหรอ10 นาทีเลย
ใช่
ของกูหายทั้งคืนเลยอะ หายไปไหนอยู่ดีๆก็หายไปไหนไม่รู้ทั้งคืนเลย
ใช่ ว่าไงครับ
ไงบ้าง
ทุกคนขอบคุณขาสองข้างของกูมาก <laughs> ไม่รู้จะขอบคุณอะไรนอกจากขาสองข้างของกูนะครับผมเดินไปที่เต็นท์ใช่ไหมที่มัน30องศาไม่ใช่อุณหภูมินะมุมเนี่ย30องศาเป็นมุม slope นะครับผมแล้วก็มีหินไม่รู้อะไรไม่รู้ตามหลังตรงเนี้ยตื่นขึ้นมาคือซีกซ้ายครับเหมือนเป็นอัมพาต ครึ่งตัว <laughs> ถือว่าเป็นทริปที่ดีเป็นประสบการณ์นะฮะครับผมขอบคุณขาสองข้างมากขอบคุณมาก
กูแค่อยากรู้ว่าแบบสวยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ อสวยไหมสวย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 มากครับสาวพม่าก็สวย
รู้สึกว่ามีกฎเยอะก็จริงแต่ว่าก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหมเพราะว่าโดยรวมถือว่าดี
ดีดีมาก
โอเคงั้นปิดคลิปแค่นี้
เย
แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า
้
บาย
ไป กด subscribe เอาใหม่เอาใหม่
อาเทคสอง
ถ้าชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พบแบบเอาใหม่ใหม่